สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำนะครับ วิธีการเอา YouTube นะครับดาวน์โหลด YouTube ออกมาใช้งานกันนะครับ ในกรณีเครื่องไม่มี YouTube แบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ สไลด์หน้าจอลงมาเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ แตะค้างไว้นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi กับมือถือหรือ Wi-Fi บ้านก็ได้นะครับ ปล่อย Hotspot ออกมา หลังจากเชื่อม Wi-Fi เรียบร้อยเขาจะขึ้นเชื่อมต่อแล้วนะครับ กดรูปบ้านออกนะครับพอกดออกเสร็จปุ๊บเข้าที่แอปพลิเคชันนะครับ ให้หาคำว่า Play Store เหมือนในมือถือเรานะครับ Play Store ตัวนี้นะครับ ใน Play Store นะครับ ให้ใส่ Gmail แล้วก็รหัสผ่านเข้าไปนะครับ ถ้าใส่ Gmail ใส่อะไรเข้าไปเรียบร้อยแล้วPlay Store จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับ พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บแตะที่คำค้นหาครับ พิมพ์คำว่า YouTube เข้าไปนี่นะครับ นี่ครับพิมพ์คำว่า YouTube เข้าไป พอพิมพ์เข้าไป YouTube เข้าไปเสร็จปุ๊บ ให้ สังเกตที่ตรงนี้ครับ ถ้าเครื่องไหนที่ยังไม่มีให้กดคำว่าติดตั้งนะครับ แล้วก็ติดตั้ง YouTube เข้าไปนะครับ เครื่องก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ ใช้เวลาไม่เกินถึงไม่ถึง 3 นาทีครับในการดาวน์โหลด YouTube นะครับ ครับ แล้วเขาบอกว่านี่กำลังจะติดตั้งครับ รอเขาติดตั้งแป๊บนึงนะครับ พอติดตั้งเสร็จกดรูปบ้านครับ กด Home ออกมา แล้วแตะที่เข้าที่แอปพลิเคชันนะครับ หา YouTube นะครับนี่ YouTube ก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ YouTube ก็สามารถที่จะกดเล่นได้เลย หรือเราต้องการเอา YouTube มาขึ้นหน้าไอคอนด้านหน้านะครับ ให้กดค้างไว้นะครับ แตะค้างไว้ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า YouTube นะครับ ตรงนี้นะครับ แตะขึ้นมาแทนแค่นี้ครับ YouTube ก็จะมาอยู่หน้าไอคอนหลักครับ ลองใช้งานดูครับ ถ้าไม่ได้ ก็ ทักหรือโทรหาผมได้ครับ